สวัสดีค่ะ TUMZ Chanel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่หิมะตกเยอะมาก และก็ตื่นเต้นทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ก็ชวนกันออกมาเล่นหิมะข้างบ้านนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเรามีเวลาก็อยากให้ให้เวลากับลูกชาย เพราะวันนี้เข้ากะบ่ายนะคะ ตอนเช้ามีเวลาแล้วมันก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย แต่ว่างานที่เราทำก็คือทำงานทั้ง คือไม่เว้นวันหยุดราชการวันนักขัตฤกษ์ทุกวันก็แล้วแต่ว่าเวรเราจะตรงกับวันไหนนะคะ แต่งานที่ทำเขาก็มีให้เรา ให้เราเขียนได้ว่าเออเราอยากหยุดช่วงวันนักขัตฤกษ์วันไหนวันสงกรานต์ปีใหม่ประมาณนี้ค่ะ ก็เขียนหยุดได้นะคะ อันนี้ก็ทำกลิ้งลูกหิมะให้ลูกชายนะคะ กลิ้งอยู่ข้างบ้านเมื่อกี้ก็หงายท้องไปแล้ว ลื่นกองหิมะ ลื่นตัวหิมะ แต่มันก็ไม่ได้เจ็บนะคะ มันก็นุ่มๆดีอยากจะนอนต่อ แต่ก็เอ้ย ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเวลามันไม่ได้ เวลามันก็จะเดินไปเรื่อยนะคะ อีแม่ก็อยากจะทำให้มันเสร็จๆก็โกยค่ะ โกยหิมะ โกยมากอง โกยมากอง <laughs> แต่ว่ามันมีตอนที่หงายท้องด้วยนะ ไอ้ด้านข้างตอนที่เราโกงเนี่ยหายไปเนี่ย นี่คือหงายท้องไปแล้ว แล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ <laughs> ก็ทำให้เสร็จลูกชายก็ยังเล่นอยู่นะคะ แล้วก็ลมข้างนอกก็แรงมากนะคะ ลมแรงดูต้นไม้ปลิวเลยนะคะ ต้นข้างหลังเห็นไหมคะ ปลิวเลยค่ะ ลมแรงมาก แรงจริงค่ะ แรงและหนาวและเย็นมาก ลูกชายไม่เห็น เฮ้ย หมาม่ากองใหญ่แล้ว เธอต้องตบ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 อย่างนี้นะ เพื่อที่ว่าจะได้เอาลูกหิมะมาตั้งตรงนี้ให้มันเป็นตัวหิมะ แล้วก็ทำหัวหิมะ แม่ก็อ่ะทำไปลูก แม่อยากเล่นหิมะตรงนี้ แม่ก็เอาน้ำน้ำหิมะมาโรย ไอ้ลูกชายก็อยากเล่นด้วยก็มาเล่นกับแม่นะคะ ก็ทำกันไปค่ะ กิจกรรมแม่ลูกตอนเช้าช่วยกัน อันนี้คือลมพัดหิมะตกลงมานะคะ เย็นมาก ขณะที่เราทำอยู่นี้ก็คือหิมะก็ยังโรยลงมาเรื่อยๆนะคะ ร่วงลงมาเรื่อยๆ ดูเหมือนจะไม่มีหิมะ แต่ว่ามันก็โรยลงมาเรื่อยๆ เหมือนฝนโปรยลงมาเรื่อยๆอะค่ะ บ้านเราก็ฝนหย่อยนะเนาะ ฝนหย่อยลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อากาศมันก็สิเย็น ตอนนี้มันก็ยังบ่ทันเย็น บ่ทันเย็นหลายหรอก แต่ว่าถ้า ถ้าอีกวันต่อไปถ้าแดดออก แต่พยากรณ์อะ นี่ล้มทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ หงายท้อง <laughs> นุ่มดีอยากนอนบนกองหิมะมาก แต่ว่าเวลามันก็น้อยมากนะคะ อืม แล้วก็ทำไปเร่งเวลาไปแล้วว่า เพราะว่าเราทำตรงนี้เสร็จเราจะต้องไปทำกับข้าวให้ลูกกับแฟน แล้วก็เตรียมกับข้าวของเราไปทำที่ทำงานด้วยนะคะ เวลาในหนึ่งวันนี้อยากจะให้มีสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ <laughs> รู้สึกว่ามันน้อยมากนะคะ อยากให้มีเยอะๆ เวลามันก็เดินไปเร็วมาก แต่ว่ามันก็มีความสุขเป็นเวลาสั้นๆ แต่เราก็มีความสุขที่ได้ทำให้ลูกแล้วก็ทำงานทุกอย่างนะคะ มาอยู่ที่เยอรมันไม่ใช่ว่าจะสบายนะ มีลูกเราก็ต้องเลี้ยงลูกเอง ท้องคลอดลูกมาก็ต้องทำกับข้าวนะคะ ทุกอย่างอะทำที่นี่ก็คือ มันมันดูเหมือนจะสบาย แต่เราก็ไม่ได้สบายเนาะ มันก็อันนี้ก็คือชีวิตส่วนตัวของตัวเองไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใคร แต่เราก็มีความสุขที่เราทำได้ก็คือ เลี้ยงลูกเองทำกับข้าวเองซักเสื้อซักผ้านะคะ กล้องตกนี่มาต่อกัน ต่อตรงนี้นะคะ ลูกชายก็ยังมีความพยายามที่อยากจะทำลูกของเขาต่อไป เขาก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ ความสุขของเขาค่ะ แม่ก็อยากจะชวนเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าดูเวลาแล้วมันก็จะเหลือเก้าโมงเช้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะ อยู่กับลูกชายข้างนอกเนี่ยค่ะ เพราะออกกันมาตั้งแต่เช้าทั้งแม่ทั้งลูกตื่นเต้นอยากเล่นหิมะไง ไม่ใช่แต่ลูกอย่างเดียวนะคะ แม่ก็อยากเล่นค่ะ ลูกชายก็เลยชวนลูกชายออกมาข้างนอก แล้วก็บอกเขาว่าออกมาข้างนอกมาทำมาทำกิจกรรมกันลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสายๆแม่ก็ต้องทำกับข้าว เพราะว่าต้องทำกับข้าวเที่ยงแล้วก็เตรียมกับข้าวห่อไปทำงาน วันนี้เข้าบ่ายนะคะ เป็นวันอาทิตย์แต่ว่าเราก็ต้องไปทำงาน เพราะว่าที่ทำงานมันเป็นงานเป็นกะนะคะ ทำกะเช้ากะบ่าย วันนักขัตฤกษ์ก็คือทำตลอดแต่แต่แล้วแต่ว่าเวรเราจะหยุดช่วงไหนนะคะ เป็นไงคะ อยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสกับหิมะมาก มันเย็นมาก แล้วมันก็นุ่มมาก นอนบนกองหิมะนะ คือแบบ มันเป็นอะไรที่สบายมาก เป็นความฝันที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเล่นหิมะ จะได้มาเห็นหิมะจริงๆ อันนี้ก็เป็นลูกที่เขากลิ้งอยู่หลังบ้านนะคะ เขากลิ้งมาที่สวนนะคะ ที่สวนข้างบ้านอยู่ไม่ไกลกันนะคะ เดินมานิดเดียวก็คือตรงตามภาพที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็จะมาเจอกับตัวหิมะที่เราทำเมื่อวานนะคะ เป็นตัวเมื่อวานที่เราทำไว้ นี้เขาก็ตั้งใจว่าอยากจะทำให้มันเป็นลูกหิมะ เป็นแม่หิมะนี่เขาจะเดินมาดูตัวเมื่อวานที่เราทำนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันทำตาไปแล้วมาม่า นี่น้ำหิมะมันลงฉันต้องปัดให้มันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขามองไม่เห็นนะคะ หิมะมันลงปิดลูกตาเขา เขาก็กลิ้งต่อไปค่ะ เขาอยากจะทำตัวลูกหิมะ เพราะว่าตัวเมื่อกี้ก็คือตัวแม่หิมะไปแล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ก็ละอองของหิมะที่มันอยู่บนหลังคามันไหล มันปลิวลงมานะคะ นี่ลูกชาย ทำต่อค่ะ ต่อไปก็จะเป็นภาพนะคะ เป็นภาพที่เราถ่ายไว้แล้วก็เอาภาพมาฝากนะคะ ภาพวิวมุมสูง แล้วก็จะเป็นคลองแม่น้ำหลังบ้านนะคะ คือสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับ บรรยากาศจริงๆ ถ้าโยนหิมะกลับไปได้ อยากจะโยนหิมะกลับไปเมืองไทยให้เย็นชุ่มฉ่ำกันทุกคนเลยนะคะ อันนี้หิมะหนักมาก อันนี้คือ ก็ฝากคลิป ฝากช่องน้อยๆ TUMZ Chanel ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปกันต่อ